สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ มาเจอกันยามค่ำคืนตอนดึกนะ เดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตเลือกไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อืม คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่หมออาจจะทำในหัวข้อ ใช้ไพ่น้องหมาดีกว่า ใช้ไพ่นี่เนาะนะคะ ทำในหัวข้อก็คือหมายถึงว่าคนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณคบอะค่ะ หรือว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาอะเคยเอาเรื่องคุณอะไปคุยให้ใครฟังไหม หรือว่าไปเล่าให้ใครฟังหรือเปล่าอะนะคะ แล้วก็ เขาเล่าแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะมาถามพี่ไพ่กันนะคะ แล้วก็ จะมาอ่านคำทำนายให้ลูกดวงทุกๆคนที่น่ารักได้ฟังกันนะคะ โอเค ขออนุญาตดูตัวตนก่อนเลยนะคะ โอ้ยไพ่ลื่น ไพ่สำหรับนี้ลื่นลื่นลื่น ไม่ใช่ไพ่กระดาษ <laughs> โอเค ขอดูตัวตนคุณก่อนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ตรงก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ความสนุกสนานนะคะ หรือว่าดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอก็ได้นะ พี่หมอจะขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> พี่หมอตั้งทั้งกล้องทั้งไพ่ไม่เคยตรงเลย เรามาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะอ่ะ ตัวตนของคุณเนี่ยมีไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles แล้วก็ The Emperor ค่ะ อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างจะถามว่ามีความรู้ มีความรู้นะ มีความรู้แล้วก็การศึกษาดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ แล้วก็ชอบความสงบเนาะ ไม่ชอบแบบยุ่งวุ่นวายกับใครอะค่ะ เพราะว่าไพ่ Hermit ก็เป็นไพ่เหมือนไพ่นักบวชเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้น ชอบสันโดษแหละนะคะ แล้วก็เอาจริงๆอะคุณก็เป็นคนที่ ชอบเรื่องความมั่นคงแหละ เน้นแต่เรื่องหาเงิน ไม่ค่อยได้แบบ นะ ทำความรักสักเท่าไหร่ <laughs> ถูกไหมคะ มุ่งเน้นไปทางเรื่องเงินไหมนะคะ แล้วไพ่ The Emperor นะคะ The Emperor ก็คนที่มีอีโก้จัดนั่นเองนะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือเป็นพวก introvert ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการแน่นอนนะคะ ตำแหน่งใหญ่โต นะคะ ไม่ใช่ลูกน้องใครอย่างแน่นอน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเอ่อเป็นผู้บริหารนี้ได้เลย ซี อี โอ ก็ใช่นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่า ไม่ค่อยจะเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ ก็คือหมายถึงว่าคุณชอบลงมือทำเอง ชอบคิดเอง ชอบทำเองมากกว่า คือไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เท่าที่เห็นนะ อ่ะ เรามาดูตัวตนของเขาหน่อยนะคะ เรามาดูตัวตนของเขาหน่อยนะคะ อืม น่ารักจังเลย <laughs> ขอดูตัวตนของเขาหน่อยนะคะ อ่า โอเค ตัวตนของเขานะคะ พี่หมอมองว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจะขี้เล่นนะ เขาเป็นคนค่อนข้างจะขี้เล่นนะคะ แล้วก็เอาจริงๆก็เป็นคนที่ ก็ห่วงใยใส่ใจคนอื่นอยู่นะ แต่ว่าก็ดูแบบออกแนวแบบ คือเหมือนรักอะแต่ไม่แสดงออกอะออกแนวแบบนั้นมากกว่าค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ อืม นะ พี่หมอนึกไม่ออก <laughs> ขอโทษทีนะ อ่า คือคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์ไหมคะ อืม เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนขี้เล่นเนาะ เออ นั่นแหละ น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่หมอนึกออกไงเดี๋ยวมาบอกท้ายคลิปอีกทีนะ เหมือนมันติดอยู่ ข้างในพี่หมอนึกไม่ออกเลยจริงๆ อ่ะ ทีนี้เข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะคะ ว่า เขาอะเคยเอาคุณ เอาเรื่องของคุณเนี้ยไปคุยให้กับคนอื่นฟังไหม นะคะ เขาเคยเอาเรื่องคุณไปเล่าให้กับคนอื่นฟังไหมนะคะ ขอดูหน่อย โอ้ยสิบดาบมาทำไมอ่ะ พี่หมอไม่ค่อยชอบไพ่สิบดาบเลยค่ะ แต่ถ้าเขาออกมาก็ต้องตามนั้น อืม อ่า ขอดูอีกหน่อย <laughs> อืม อืมเท่าที่เห็นตามหน้าไพ่อะนะคะเขา ไม่ได้เอาเรื่องของคุณอะนะคะไปเล่าให้กับคนอื่นฟังหรือว่าไปพูดกับคนอื่นหรือไปปรึกษากับคนอื่นนะคะเขาเก็บเรื่องของคุณเอาไว้ในใจของเขาคนเดียวนะคะเพราะว่า เอ่อ เขารู้สึก คือความรู้สึกของเขามันรู้สึกดีแหละไม่ใช่รู้สึกไม่ดีนะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาเขาไม่ได้เอาเรื่องของคุณไปพูดอ่ะกับใครนะคะบางทีเขาอาจจะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วอาจจะทำให้คุณเสียหายหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมองคุณยังไงอะนะคะแต่เขาเป็นคนค่อนข้างจะมีความ คือเขาค่อนข้างจะคิดเยอะเนาะคิดเยอะแล้วก็แบบว่าค่อนข้างจะ คิดถึงผลกระทบมันค่อนข้างจะเยอะอะค่ะแล้วเขาก็อีกอย่างเขาก็เป็นคนที่แบบว่า เหมือน ค่อนข้างจะให้เกียรติคุณด้วยนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยจะเอาเรื่องของคุณไปพูดให้ใครฟังนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะ เสน่หาคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะแล้วก็เขาเองก็อยากจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนะคะ นะ แล้วยังไงต่อคะขอดูอีกสักหกใบแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค พี่หมอจะบอกอย่างนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาอะค่ะไม่เคยจะเอาเรื่องคุณไปคุยหรือไปพูดที่ไหนกับใครยังไงหรือปรึกษาใครก็ตามนะคะแต่คนคนนี้มีความรู้สึกกับคุณค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ลึกมากหมายถึงว่า มันไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยแล้วก็ลึกลงไปแบบว่า สุดใจเลยแบบมันลึกมากอะถอนไม่ขึ้นถอนไม่ออกเลยอะไรเงี้ยไพ่ The High Priestess เนี่ยมันคือแบบรู้สึกแบบลึกดำดำดิ่งไปเลยอะค่ะ แบบอย่างนั้นเลยอะนะ คือตัวเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างจะมองความสัมพันธ์ครั้งนี้คือเหมือนกับว่าให้เป็นเรื่องของโอ๊ยขอโทษชนกล้อง ให้เป็นเรื่องของอนาคตอะนะคะนะคะ ให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าตัวเขาเองอะเขารู้สึกได้ว่าเขารู้สึกกับคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ เหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้ คือมีอิทธิพลกับเขามากๆนะคะ มีผลต่อใจเขา มีผลต่อความคิดของเขา มีผลต่อความรู้สึกของเขาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จนแบบ บางทีจนเขาแบบไม่รู้สึกว่าแบบมันไม่สามารถถอนตัวถอนใจได้เลยอะค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเห็นไหม My world เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลยค่ะ คุณคือแบบ คือความน่ารักอะคุณคือความน่ารักความเอาใจใส่แล้วก็ น่ารักอะคือเขาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขอะที่แบบว่า ได้เจอคุณหรือได้อยู่กับคุณอะนะคะแล้วก็ตัวเขาเองพี่หมอบอกเลยว่าเขาเองอะค่ะค่อนข้างจะใช้ความคิดแล้วนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันควรจะ พัฒนาอย่างแน่นอนนะคะมัน เนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาอยากให้ความรักครั้งนี้มัน มันเป็นความรักที่ดีที่สุดอะอืม เนาะ โอเคคำทำนายก็ครบถ้วนแล้วอะนะคะ คือพี่หมออยากคือคำ คลิปอะมันเป็นในหัวข้อว่าเขาว่าเคยเล่าเคยคุยปรึกษาใคร ไหมหรือว่า เอ่อคุยในแง่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะคะพี่หมอมองว่าการที่เขาคุยหรือเขาปรึกษาเนี่ยมันก็มันก็ดีเนาะหมายถึงว่าคุณอาจจะดีใจที่เออคุณเอาเขาเอาเรื่องคุณเนี่ยไปคุยให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหมายถึงว่าคนอื่นอาจจะรับรู้เรื่องของคุณกับเขาใช่ไหมแต่พี่หมอบอกอย่างนี้นะบางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างนะคะบางที การที่เขาไม่ได้เอาเรื่องของคุณไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณนะคะเขาอาจจะ เป็นคนคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วเขาก็ไม่อยากเขากลัวว่าเขาจะพูดให้คุณเสียหายหรือเปล่าหรือคนอื่นจะพูดกับถึงคุณในทางที่เสียหายหรือว่า มันอาจคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากจะรับฟังไหมคะแต่พี่หมอมองว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะคะที่เขาไม่ได้พูดกับใครแต่ว่าพี่หมอเชื่อว่าสุดท้ายแล้วน่ะตัดสินจากการกระทำแล้วก็ความรู้สึกของเขาดีกว่านะคะไม่ต้องมาน้อยใจกับเหตุผลนี้นะคะพี่หมอบอกอย่างนี้นะถ้าใครเข้ามาดูนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของคนคนนี้ค่อนข้างจะเยอะจริงๆกับคุณนะคะแล้วยังไงพี่หมอเชื่อว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอนเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญก็ขึ้นแล้วหกไม้เท้าก็ขึ้นนะคะแล้วหนึ่งถ้วยก็มาปิดท้ายอีกเพราะฉะนั้นนะมั่นใจได้เลยว่าค่ะว่าคนคนนี้ที่คุณถามถึงอ่ะเขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์ให้มัน คือเขาอะอยากจะพัฒนาไปตลอด แล้วเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็อยากจะทำความรักครั้งที่มันชัดเจน แล้วก็ดีที่สุดด้วยนะคะ เท่าที่พี่หมอเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หมอก็อวยพรให้ก็แล้วกันนะคะ ให้คุณรักกันนานๆเนาะ แล้วก็เป็นคู่รักที่ดี เป็นคู่ชีวิตที่เป็นคู่สุดท้ายที่จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันก็แล้วกันนะคะ คำทำนายก็ครบถ้วนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่ข้ามโฆษณากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่หมอนะคะ เพราะว่าทุกๆกำลังใจนะคะ มีความหมาย มีคุณค่ากับพี่หมอมากๆ แล้วก็พี่หมอจะพัฒนาช่องนะคะ แล้วก็ทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ดูอีกนะคะ เพราะว่าพี่หมออยากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สร้างรอยยิ้ม แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนที่เข้ามาดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยโดยตรง แต่ว่าก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณทุกๆคนเนี่ยนะคะ นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครอยากดูหัวข้ออะไร เม้นบอกพี่หมอได้พี่หมออ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะ แล้วก็จัดทำให้แล้วนะคะ หนึ่งคลิปตามคำขอนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาใหม่อีกนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย